ต่อมาค่ะจะเป็นเทคนิคในการจัดตกแต่งอาหารโดยประการแรกเราจะสรุปหัวข้อที่สั้นๆแล้วก็ใจความสำคัญมาให้เลยค่ะก็คือเราต้องเรียนรู้ในเรื่องขององค์ประกอบของศิลป์จริงๆศิลป์เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการวาดภาพใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอามาลงในจานสิ่งที่เราจะเลือกใช้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของจุดจุดนี้ใช้ทำอะไรนะคะจุดเวลาที่เราจะเล่นตัวซอสหรือการที่เราจะวางตำแหน่งของอาหารต่อมาก็คือในเรื่องของเส้นค่ะเส้นจะเป็นตัวกำหนดทิศทางและบอกอารมณ์ความรู้สึกที่เรากำลังสื่อลงไปในจานนั้นได้อันต่อมาก็คือในเรื่องของรูปร่างรูปทรงนะคะอาหารอาจจะมีรูปร่างรูปทรงตามธรรมชาติหรือเกิดจากการตัดแต่งของเราค่ะลำดับต่อมาในเรื่องของสีเพราะสีคือสิ่งแรกที่ตาเรามองเห็นอาหารจานนั้นจะน่ากินหรือไม่ผู้บริโภคจะตัดสินจากสีเป็นลำดับแรกค่ะต่อมาก็คือ texture ที่เป็นผิวสัมผัสที่เรามองเห็นได้นะคะ ในเรื่องของจุดค่ะจุดเนี่ยเราจะสร้างโดยการใช้ตัวของซอสหรือว่าพวกเพเร่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคาวหรือว่าเป็นหวานลักษณะการวางจุดเนี่ยจะมีการวางหลายตำแหน่งนะคะ อย่างตัวอย่างในภาพอาจารย์ก็ได้เอาตัวอย่างการวางจุดนะคะเวลาที่เราวางจุดเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกอีกว่าดูแล้วผ่อนคลายหรือว่าอาหารจานนี้มันรู้สึกอึดอัดเราก็ลองฝึกทำตามกันได้นะคะอันต่อมาค่ะเป็นเส้นเวลาที่เราพูดถึงเส้นนะคะมันให้อารมณ์ความรู้สึกเราวางอาหารลงไปในจานให้เรานึกก่อนว่าเราอยากวางเป็นเส้นตรงเส้นโค้งหรือนำไปใช้กับการวาดซอสลงในจานนะคะอย่างเช่นถ้าอยากให้มีความรู้สึกผ่อนคลายสบายอาหารในจานจะต้องจัดเป็นเส้นโค้งอาหารที่ดูแล้วมันมีความแข็งแรงให้ความรู้สึกเด่นตระหง่าอาหารจะต้องเป็นเส้นตรงแต่ถ้ารู้สึกถึงความเอ็นเอียงให้ใช้เป็นลักษณะของเส้นแนวเฉียงแล้วอาจจะใช้จุดตัด นะคะเข้ามาช่วยที่จะปรับตัวของอารมณ์ในจานอาหารได้ค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัวของรูปทรงค่ะเวลาที่เราจัดตกแต่งอาหารเราจะไม่ได้ใช้หลักของรูปร่างนะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้รูปทรงมันมีลักษณะเป็นสามมิติรูปทรงที่เรามักจะใช้จะเป็นรูปทรงเลขาคณิตนะคะอย่างเช่นทาโกยากิที่เราซื้อมาหรือเราทำเองมันจะเป็นรูปทรงกลมนะคะหรือการตัดแต่งชิ้นขนมให้เป็นรูป เป็นลักษณะของลูกบาศก์หรือเป็นรูปทรงของทรงกระบอกนะคะรูปทรงเหล่านี้มีทั้งแบบมาด้วยธรรมชาติและเกิดจากการตัดแต่งของเชฟนะคะอันต่อมาค่ะจะเป็นลักษณะรูปทรงที่เกิดโดยธรรมชาติเราไม่ได้ไปแต่งอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นตัวของหน่อไม้ฝรั่ง เห็ดหอม หรือว่าเห็ดชนิดต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของรูปทรงตามธรรมชาติ และลักษณะรูปทรงสุดท้ายก็คือรูปทรงอิสระหรือฟรีฟอร์ม อาจจะเกิดจากตัวอาหารหรือของตกแต่งที่เราทำขึ้นอย่างเช่น มีตัวของข้าวเกรียบทอด ตัวของแป้งทอดประมาณนั้นนะคะ ลำดับต่อมาค่ะจะเป็นในลักษณะของ texture texture ที่เราพูดก็คือสิ่งที่เรามองได้จากสายตาว่าอาหาร อันนี้มันมีความแวววาว มันมีความเรียบหรือว่ามันมีความขรุขระนะคะ ซึ่ง texture เนี่ยบางครั้งมาจากลักษณะธรรมชาติ หรือเป็นการเลียนแบบธรรมชาติอย่างเช่น เราทำมูสแล้วมีการตกแต่งเป็นลักษณะของผลเชอร์รี่หรือว่าผลพีชแล้วมีการโรยด้วยตัวน้ำตาลไอซิ่งก็จะให้ลักษณะเป็น texture ที่มองแล้วมันมีลักษณะเป็นขนผิวไม่เรียบนะคะนี่ก็คือการสร้างเพื่อเลียนแบบธรรมชาติ อันต่อมาค่ะ ตัวนี้จะต้องไปรื้อฟื้นในการเรียนวิชาศิลปะก็คือในเรื่องของสี ถ้าใครยังจำวงล้อสีได้นะคะ ก็จะต้องนำมาปรับใช้ในการตกแต่งอาหารเช่นเดียวกันค่ะ โดยเราจะต้องรู้จักสีขั้นที่หนึ่งมีอะไรบ้างคะสีขั้นที่หนึ่งก็จะมีสีแดง เหลือง แล้วก็น้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นสีที่หาได้ยากมากนะคะ ในอาหารบางครั้งเราอาจจะเอาสีที่ใกล้เคียงกับสีน้ำเงินเนี่ยมาจัดอยู่ในสีประเภทที่หนึ่งส่วนสีประเภทที่สองนั้นจะมีสีเขียว สีม่วง แล้วก็สีส้มนะคะ สีส้มนึกถึงอะไรบ้างคะปักใต้บ้านเรา เอาง่ายๆเลยค่ะ แกงเหลืองบ้านเรานี่ก็คือจัดเข้าไปอยู่ในธีมของสีขั้นที่สองแล้วค่ะ และสีเมื่อเรารู้จักสีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองทำไมอาจารย์ถึงไม่ได้พูดถึงสีขั้นที่สามเวลาที่เราจะจัดตกแต่งอาหารถ้าเราจะเลือกถึงสีขั้นที่สามโดยระดับสายตาของเราการแยกขั้นของสีเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะคะ แล้วก็ตัวอาหารมันไม่ได้มีสีเยอะขนาดนั้น ยกเว้นว่าการใช้สีผสมอาหารค่ะ ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าให้เราจดจำในเรื่องของสีขั้นที่หนึ่งและสีขั้นที่สองอีกประการหนึ่งของสีก็คือเราจะต้องรู้จักสีวรรณสีนะคะ อย่างเช่นที่เราเคยได้ยินสีโทนร้อน สีโทนเย็น อัตราส่วนเวลาที่เราจะจัดจานมันเหมือนกับการวาดภาพค่ะ ก็คือ เจ็ดสิบ สามสิบ นะคะ บวกแล้วต้องได้หนึ่งร้อยนะคะ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่จัดอัตราส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ มันจะเป็นลักษณะการตัดแบบรุนแรงค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นสีที่เราเรียกว่าสีกันหรือสีตรงกันข้าม ให้ทุกคนวางสีขั้นที่หนึ่งเอาไว้ก่อน ขั้นที่หนึ่งมีสีแดง เหลือง น้ำเงิน คู่ตรงข้ามกับแดงจะเป็นสีเขียว นึกออกไหมคะ ผัดผักบุ้ง ไฟแดงจะมีการใช้ผักบุ้งสีเขียวและโรยด้วยพริกสีแดงนั่นคือสีคู่ตรงกันข้าม อันต่อมาค่ะจะเป็นสีเหลือง เหลืองจะตัดกับสีม่วง ใครที่เคยรับประทานอาหารไทยนะคะ ขนมบุหลันด้านเมฆค่ะ จะเป็นลักษณะของสีโทนนี้ หรืออันที่สามค่ะ เป็นสีน้ำเงินจะตรงข้ามกับสีส้มค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นรูปแบบการจัดตกแต่งจานนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่บางแบบเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น ตัวของเทคนิคการใช้เขาเรียกว่า landscape ก็คือการยกสวนลงมาอยู่ในจาน แทนที่จะวางอาหารโดยแบบปกติวาง สองสาม ชิ้น แต่อันนี้จะเพิ่มในเรื่องของใบไม้ดอกไม้ลงไป ให้ความรู้สึกสดชื่น เหมือนกำลังเดินชมสวนสวยๆ เวลาเราทานอาหารเราจะต้องมีจินตนาการบวกไปด้วยนะคะลำดับต่อมาเป็นลักษณะการจัดแบบ freeform freeform ก็คือ ตั้งใจแต่จัดออกมาให้เหมือนกับเราไม่ตั้งใจ นั่นหมายความว่ามันมีความอิสระอยู่ในจานมีการเคลื่อนไหวนะคะ อันดับต่อมาค่ะ เป็นการจัดโดยการใช้วัสดุจากธรรมชาติให้ความรู้สึกเรียบง่าย มีความเป็นธรรมชาติ ใช้ภาชนะ ใช้เมล็ดถั่วประมาณนั้นนะคะ และในวิธีการจัดตรงกันข้าม ตัวนี้จะเป็นการจัดในรูปแบบของอนาคตนะคะ ซึ่งจะใช้ตัวของภาชนะที่มีความโปร่งใสอย่างเช่นแก้ว หรืออาจจะใช้ตัวของเหล็ก เหล็กหล่อประมาณนั้นค่ะ อันต่อมาค่ะ เป็นเทคนิคเรียกว่า ถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันจะบอกว่าอาบน้ำแต่จริงมันก็ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นเทคนิคของ bathing เทคนิคก็คือเวลาที่เราวางอาหารลงไปแล้วมีซอสหรือว่าน้ำซุปโอบล้อมตัวอาหารของเรานิยมเสิร์ฟลงไปในชามนะคะ ส่วนการจัดตกแต่งอื่นสามารถที่จะใส่ดอกไม้หรือใบไม้ลงไปได้ค่ะ เทคนิคต่อมาหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ก็คือ Nordic Style Nordic Style เป็นการจัดรูปแบบที่เรียบง่าย เน้นการโชว์วัตถุดิบ และวัตถุดิบจะไม่ได้จัดแบบซับซ้อนนะคะ รูปแบบต่อมาจะเป็นลักษณะของ super bowl super bowl เนี่ยไม่ได้เป็นการจัดเสิร์ฟอาหารแบบชามใหญ่นะคะ อาหารมีปริมาณน้อย แต่ภาชนะที่เราใส่จะมีขนาดใหญ่เรียกว่าเป็นแบบคำเล็กๆนะคะ การจัดต่อไปเป็นการจัดแบบคลาสสิกโดยอาศัยหลักการของเข็มนาฬิกานะคะ จะมีการวางอาหารจำนวน สาม ตำแหน่งค่ะ และการจัดลำดับต่อมาค่ะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นการจัดแบบแนวตั้งนะคะ vertical technique การวางอาหารแบบเรียงซ้อนกัน หรืออีกแบบหนึ่งการวางอาหารแล้วซ่อนเอาไว้ข้างในนะคะ ลำดับต่อมาเป็นการจัดแบบ scale scale ก็อย่างเช่นเราหั่นแตงกวาแล้วเรานำมาวางเรียงเป็นลักษณะการซ้ำกันซ้อนกันเป็นจังหวะนะคะ หรือการใช้มันฝรั่งสไลด์แล้วก็ม้วนเป็นลักษณะของดอกกุหลาบ อันนี้เรียกว่าเทคนิคการจัดแบบสเกลค่ะ